คาถาบูชาหลวงปู่ทวด สวดแล้วแคล้วคลาด ปลดหนี้ ชีวิตราบรื่น นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา